สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มอ่าเป็นยอดแชร์นะครับ เป็นแชร์ของแพลตฟอร์ม Facebook ตัวนี้นั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจปั๊มแชร์ปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามหรือปั๊มอะไรต่างๆนะครับอ่าก็สามารถดูผมได้เลยอย่างแรกให้ทุกคนมาที่ Google แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า เอส เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้นะครับอ่า enter ไปอ่าตัวนี้เนี่ยถ้าใครมีดีแล้วแบบผมให้ทำการกรอกได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีมาสมัครใช้งานกันเลยนะครับอ่าชื่อผู้ใช้งานนะครับ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับทุกคนสามารถทำการกรอกได้เลยนะครับ อีเมลนั้นนะครับ สามารถมั่วได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงเนาะอ่าทำการมั่วไปอ่ากรอกเอาที่จำได้นะครับเนาะจะได้มาล็อกอินกันง่ายๆอ่าแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครมีมินิเกมเล่นนะครับทำการเล่นมินิเกมไปเลยนะครับอ่าแล้วก็สมัครใช้งานแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะครับ อ่าและนี่คือหน้าตาเว็บไซต์ เอส เอ็ม เอ็ม Dollar นะครับอ่าเราล็อกอินมาแล้วให้ดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับหมวดหมู่อ่าเป็น Facebook นะครับ เป็น TikTok แล้วก็เป็น Instagram นั่นเองนะครับ ในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับเขาจะมีหมวดหมู่บริการให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยอ่าเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มใจ เพิ่ม ไอ จี นะครับ เพิ่มฟอลเนาะ หรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ ทุกคนสามารถมาเลือกดูกันได้เลยนะครับ สามบริการแพลตฟอร์มหลักๆอ่าก็ผมก็จะเป็นเพิ่มยอดยอดแชร์โพสต์นะครับ ตัวนี้ แล้วดูตัวบริการบริการทุกคนเลือกได้เลยนะว่าต้องการแบบไหนนะครับ ผมก็จะเอาเป็นลิงก์โพสต์เท่านั้นนะครับ ตัวนี้เลยอ่าพอคำอธิบายขึ้นมากับหมายเหตุนะ ให้ทุกคนทำการอ่านกันก่อนนะครับ พออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์โพสต์นั่นเอง กดไปที่วันที่และเวลาของโพสต์ที่เราต้องการจะปั๊มแชร์เนาะอ่าปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะทุกครั้งนะครับ ก่อนจะทำนะครับ แล้วก็ทำการก๊อปแล้วก็กดวางได้เลย อันนี้เจอหัวข้อจำนวน อันนี้คือจำนวนยอดแชร์นะครับ ที่เราต้องการจะปั๊มนะ ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสูงสุดก็หลักล้านกันเลยอ่ะผมก็ปั๊มไปร้อยเดียวพอนะครับเนาะพอค่าใช้จ่ายขึ้นมาให้ทุกคนกดส่งไปเลยอ่าระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ได้รับคำสั่งซื้อหมดแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดแชร์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำงานง่ายๆนะครับ ไม่มีเพียงไม่กี่ขั้นตอน แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับเนาะประมาณนี้เลยอ่าในวันที่ทำการรอยอดแชร์กัน ผมก็จะไปดูยอดแชร์เดิมจะเป็น สองร้อยแปดสิบ ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนจำไว้นะอ่าแล้วก็สามารถมาดูประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้เลยเลขรหัสออเดอร์ตัวนี้เนาะถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้า หรือว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งไปล่าสุดนะครับ สามารถก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้ส่งไปให้แอดมินดูได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวแอดมินทำการดูแลให้นั่นเองแล้วจะมีหัวข้อลิงก์บอกนะครับ มีค่าใช้จ่าย มีบริการบอกนะครับ สถานะของระบบบอกเรานั่นเองนะครับ ในหัวข้อนี้หัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับการเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ สี่ ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยพอสแกนแล้วนะครับก็เงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับรอไม่นานนะครับระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนอ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมดบริการทั้งหมดตัวนี้นะครับจะเป็นของเว็บไซต์ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับมารวมกันอยู่ตรงนี้เลยทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับแล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับถ้าเราติ๊กดาวไว้สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับอ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับแล้วก็ส่งตั๋วไปนะเดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับแต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับแค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับสามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับเติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เราเราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะเราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ยอดแชร์ผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นสามร้อยแปดสิบแล้วนะครับเนาะในการปั๊มแชร์มันจะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับปั๊มไลค์ปั๊มอีโมจิก็จะขึ้นแบบนี้เนาะถ้าใครนะครับสนใจปั๊มแชร์ปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามหรือปั๊มอะไรนะครับเกี่ยวแต่ละแพลตฟอร์มนะครับสามารถมาเล่นดูกันได้เลยเนาะในการใช้งานตัวเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนั่นเองให้ทุกคนทำการกดมาแล้วก็เติมมาได้เลยนะครับเนาะในการใช้งานเว็บไซต์อ่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็หมดแล้วนะครับที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปนะครับสวัสดีนะครับ